อ่านะครับก็สวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยวครูพากลับมารับชมนะครับ ปัญหาที่เกิดกับรถ Honda Nova Tena คันนี้นะครับ นะ ก็ตามที่ครูแจ้งไปก่อนหน้านี้นะครับว่าเจ้าของรถเป็นเจ้าหน้าที่อยู่ที่โรงพยาบาลเป็นหน่วยงานอยู่เป็น เป็นเพื่อนบ้านบ้านใกล้เรือนเคียงกัน นะก็มาให้ครูเนี่ยแก้ปัญหาเรื่องของเบรกมันฝืดมันติด แล้วรถมันวิ่งไม่ออกนะครับแล้วมันก็เปลืองน้ำมันนะครับก็จากการที่วิเคราะห์มาแล้วแก้ไขก็เป็นไปตามคลิปก่อนหน้านี้ นะครับก็ให้พี่ปุ้ยเนี่ยไปซื้อคาลิปเปอร์เบรกตัวใหม่มานะครับทีนี้ตอนอธิบายเนี่ยคือครูลืมพูดไปอย่างหนึ่งนะครับเดี๋ยวมาอธิบายให้ฟังตรงนี้นะครับ
ที่เป็นไขควงเขาอยู่ไหนฮะ
อ่ะกลับมารับชมกันต่อนะครับ ก็คาลิปเปอร์ของเดิมเขาเนี่ยนะครับหรือท่านจะเรียกแม่ปั๊มเบรกตัวล่างก็ไม่ได้ว่าอะไรกันนะครับ อ่ามันอยู่ทรงนี้นะนะอยู่ลักษณะทรงอย่างนี้นะครับอ่าเดี๋ยวครูหยิบอย่างนี้นะนี่นะ อ่าตัวสลักร้อยผ้าเบรกเนี่ยมันจะอยู่ทางด้านขวานะนี่นี่สลักร้อยผ้าเบรกอยู่อย่างนี้นะครับ แต่ตัวที่เราซื้อมาใหม่เนี่ยสลักร้อยผ้าเบรกหัวด้านออกมันจะอยู่ฝั่งนี้นะเดี๋ยวครูพาไปดูนะครับเพราะนั้นมันจะกลับฝั่งกันเวลาเราจะถอดเปลี่ยนผ้าเบรกคือเราต้องคลายสลักจากด้านนี้นะแล้วดึงออกมาหาตัวเรา อ่ะ พาไปดูนะครับ มืดแล้วนะประมาณจะห้าโมงแล้วนะครับก็อาจจะดูยากหน่อยเอ้ย ห้าโมงกว่าเนี่ยเห็นไหมครับ ตัวสลักร้อยผ้าเบรกจะอยู่ฝั่งนี้แล้วมันจะเป็นสลักตัวเล็กๆ ชัดเจนนะอันนี้สภาพใหม่อ่ะ ครูขออนุญาตถอยกลับมา ตั้งกล้อง อ่ะนะครับ เสร็จแล้วจากการที่เปลี่ยนนะครับอ่ะครูหมุนให้ดูนะ ล้อหมุนคล่องเป็นปกติแล้วระยะเหยียบเบรกก็คือเป็นปกติ ตรงเบรกนี้ผ่านนะต้องเข้าใจนะมันคือของเทียบ ในระหว่างที่พี่ปุ้ยทำอยู่แล้วครูก็วิ่งออกกำลังกายอยู่เจ้าของก็เดินมาพี่ปุ้ยบอกเขาโผล่มามาแจ้งพี่ปุ้ยว่า ให้เปลี่ยนยางนอกล้อหน้าด้วย การเปลี่ยนยางนอกล้อหน้าก็ถ้าร้านซ่อมทั่วๆไปหรือที่โรงเรียนก็คือเป็นเป็นเรื่องปกติไม่ได้มีอะไรน่าตื่นเต้นเลยแต่มันมีเรื่องแปลกๆให้ดูนะครับ แปลกอะไรครับคือใช้อย่างเดียวมีปัญหาแล้วไม่ซ่อมอ่ะเดี๋ยวครูพาไปดูนะครับ อ่ะ อ่ะ สักครู่นะเดี๋ยวขออนุญาตตั้งกล้องก่อน ครูก็ไปวิ่งเสร็จมาช่วยพี่ปุ้ยทำอยู่แป๊บหนึ่งแล้วครูก็ไปอาบน้ำเตรียมตัวสอนภาคค่ำ แล้วก็มาช่วยพี่ปุ้ยถอดถอดล้อหน้าเพื่อจะทำการเปลี่ยนยางนอก ลำดับแรกเลยนะครับคือน็อตพวกนี้เห็นเลยว่าสภาพมันเป็นสนิม พี่ปุ้ยก็บอกแล้วลำดับแรกเลยไอ้น็อตเพลาล้อตัวเมียที่อยู่ด้านขวามือเราเวลาเราหันหน้าเข้าหารถเนี่ยมันค่อนข้างแน่นอ่ะโอเคพี่ปุ้ยถอดไป พอถอดเสร็จปุ๊บปกติเนี่ยนะครับเราจะเอามือจับเพลาล้อเนี่ย เดี๋ยวนะเราจะเอามือจับเพลาล้อเนี่ยเราก็ทำไมครับจับจับแล้วดึงดึงออกได้ แต่ปรากฏว่าพี่ปุ้ยดึงไม่ออก นั่นถ้าเกิดคนไม่เข้าใจก็จะบอกว่าโอ้ยพี่ปุ้ยมันไม่แข็งแรงพี่ปุ้ยมันขี้โรคถูกไหมไอคนที่ไม่ได้อยู่หน้างานไอคนที่ไม่ได้มาทำงานไอพวกปากดีมักจะพูดอย่างเงี้ย นะ พี่ปุ้ยก็เลยบอกว่าถ้างั้นคือต้องหาเหล็กส่งอ่ะ ที่โรงเรียนก็จะใช้ไอตัวทีที่หัวมันพังเนี่ยตัดทำมาเป็นเหล็กส่ง ส่งออกมาโดยมีครูเนี่ยกดท้ายรถไปให้ทีแรกครูไม่ได้เอาแม่แรงมาช่วยดัน นะพอส่งออกมาเสร็จปุ๊บ แล้วที่โรงเรียนเวลาเราทำงานเนี่ยเพื่อป้องกันรถเนี่ยมันเอียงมาข้างหน้าแล้วมันล้ม ครูก็จะใช้สามขา หรือใช้แม่แรงเนี่ยมาหนุน การเอาแม่แรงไปหนุนก็อย่าไปหนุนที่ท่อเพราะท่อเขาผุท่อเขาบุบก็หาจุดหนุนแต่ปรากฏว่าพี่ปุ้ยเนี่ยเขาไปเอาไอ้ตัวสามขามา พอเอาสามขามาเสร็จปั๊บท่านดูนะนี่โชคหน้าข้างขวาครูบอกพี่ปุ้ยตั้งแต่ทีแรกแล้วว่าแล้วสอนนักเรียนรอบเช้ารอบบ่ายว่าโชคคันเนี้ย มันคงจะเดสมอลเล่ติดตายไปนานแล้ว แต่ณตอนนั้นเราไม่เห็นสภาพอย่างนี้นะเพราะว่ามีล้อมอยู่กับพื้น พอพี่ปุ้ยถอดออกมาถึงบางพัดและบางอ้อเลยครับนี่ท่านดูนะนี่เห็นไหมนี่ ครูเสียบไปแต่ข้างนี้เนี่ยเป็นไงครับ เนี่ยเพลาล้อมันใส่กับโชคหน้าข้างซ้ายได้ไหมครับ ไม่ได้ โชคหน้าข้างซ้ายมันยังยืดยุบตัวมันยังเด้งได้อยู่เห็นไหมนี่รอยที่มันเด้ง ส่วนโชคหน้าข้างขวานี่คือมันไม่มีรอย ข้างขวาเนี่ยมันตายสนิทเลยครับ ส่วนข้างซ้ายมันทำไมครับเด้งขึ้นเด้งลงได้ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดรถของท่านผู้ชมท่านใดเนี่ยมีปัญหาอย่างเงี้ยท่านก็ไม่รู้ครูก็ไม่รู้ แล้วท่านก็คอมเมนต์มาถามว่า ทำไมรถผมเนี่ยขับไปแล้วมันเหมือนเกวียนเลย ทำไมรถผมเนี่ยขับไปแล้วมันดึงไปข้างใดข้างหนึ่งเลย นะทำไมมันสะเทือนตับไตไส้พุงทำไมยางมันสึกไปแค่แถบเดียว นะครูก็จะบอกว่าเดี๋ยวครูขออนุญาตนั่งทางในแล้วตอบให้กันละกัน ครูตอบไม่ได้ อย่างคันนี้ก็เหมือนกันถ้าเจ้าของมาถามเนี่ยว่ารถเขาเป็นไรโดยที่เขาไม่ได้ให้ครูมารื้อเปลี่ยนยางคือครูก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ เนี่ยพอรื้อออกมาเนี่ยเห็นชัดเจนเลยโช้คข้างซ้ายมันยังเด้งมันยังยืดตัวได้ แต่ข้างขวานี่คือมันตายสนิท อ่า แล้วเดี๋ยวพอตอนพี่ปุ้ยเปลี่ยนยางนอกเสร็จปุ๊บพอเอาล้อเอาดุมเอาอะไรนะกระปุกไม้มาใส่ อ่ะ ทำไงอ่ะเพราะปกติเพลามันร้อยจากฝั่งนี้อยู่แล้วร้อยจากมือซ้ายเราไปนี่ร้อยปั๊บ ถ้าปกติมันดีคือไอ้รูเพลาสองข้างมันจะทำไมครับเท่ากันตรงกันเราก็ทำไมครับ เสียบ แต่ข้างซ้ายมันต่ำ ข้างขวามันสูง นะฮะ เนี่ยเดี๋ยวเจ้าของเขาไม่ได้อยู่ดูนะครับบางทีพูดไปเขาไม่เข้าใจเพราะนั้นเนี่ยครูทำเป็นคลิปอย่างเงี้ย แล้วเดี๋ยวพอเขาคาใจคาใจไม่ใช่มีเรื่องนะครับคาใจคือไม่เข้าใจครูก็บอกว่าไปดู YouTube กันแล้วกันแล้วท่านจะได้เห็นภาพจริงๆอย่างนี้ว่ามันเป็นอย่างไรเนี่ย
หอมน้อง
เนี่ยเนี่ย
หอมหอมน้องเลย
อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวครูจะหยุดวิดีโอนะเดี๋ยวครูจะลองตีดูด้วยครับตีให้ข้างขวาเนี่ยให้มันลงมา ลองดูนะครูไม่ได้บอกมันจะลงหรือไม่ลงนะจะลองดูก่อนแล้วเวลาตีคือครูไม่ได้เอาเพลาเขามาตีอย่างนี้นะครับเดี๋ยวเพลาเขาคดนะ
รถ
อ่ะเดี๋ยวมารับชมนะครับอันนี้คือครูเอาเพลาล้อของรถที่มันเกิดอุบัติเหตุแล้วเพลามันคดมาใส่นะ แล้วถ้าเกิดดูคลิปครูแล้วไปทำตามเนี่ยแล้วเวลาท่านตีเนี่ยแล้วรูยึดเพลามันแตกนี่คือมาโทษครูไม่ได้นะครับเออ เดี๋ยวครูจะใช้ไม้ตีนะดูได้ว่ามันจะลงไหม
ครูหาไม้ถ่ายให้
เป็นไงครับ ข้างขวามันทำไมครับตายสนิทสิทธิ์หามลงมาแล้วนะครับเนี่ย คือข้างนี้คือไม่มีการยุบไม่มีการเด้งคือเป็น เป็นอย่างนี้เลยส่วนข้างซ้ายยังทำไมครับ เด้งดึงเด้งดึงได้อยู่เนี่ย นะฮะ นั่นคือครูก็ต้องปล่อยไปอย่างนี้นะครับก็เดี๋ยวเวลาใส่ล้อกลับคือครูก็จะต้องทำให้ กระบอกโช้คข้างซ้ายมันทำไมครับ มันยุบเดี๋ยวครูลองดันดูนะเพราะตอนนี้บางโคลนมันเอียงมันเบี้ยวนะฮะเสี่ยงกับบางโคลนแตกด้วยเนี่ย อ่ะเดี๋ยวครูจะลองดันดูนะ อ่ะเห็นไหมเนี่ย ข้างนี้มันทำไมครับเนี่ย
เด้งออกเด้ง
อ่ามันเด้งได้เนี่ย อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวครูลองดูก่อนนะ อ่ะ ปั๊บเห็นไหม ต้องทำไมแล้วครับเนี่ยถ้าจะใส่เนี่ย
ช่วยดัน
อ่าเนี่ยต้องช่วยดันเนี่ยเพราะข้างนี้มันมีสปริงอยู่มันยังไม่ตายเนี่ยเนี่ยปัญหา เพราะนั้น ครูครูชอบคำพูดของท่านผู้ชมท่านหนึ่งนะที่เขาเข้ามาคอมเมนต์เมื่อไม่กี่วันเนี่ยว่า ขอบคุณครับครูที่เอาประสบการณ์หน้างานจริงมาถ่ายทอดให้ชมให้ฟัง นะเพราะครูบอกแล้วว่าบางคนเนี่ยนะครับเขาจะเชื่อแต่แค่การแค่คำฟังจากคำพูด แต่เขาไม่ได้ศรัทธานะครับกับคนที่ทำให้เห็นจริงๆว่าปัญหามันมีแล้วมันแก้เป็นขั้นตอนอย่างไร นะบางคนเขาพูดเนี่ยมันง่ายไปหมดนะครับว่าอย่างนั้นอย่างงู้นอย่างนี้ แก้ปัญหาตรงนั้นแก้ตรงนี้ได้คือเขาพูดได้หมดเลยแต่เขาไม่เคยพิสูจน์ให้เราเห็นนะว่า เขาทำได้จริงหรือเปล่าแต่อย่างเงี้ย เห็นชัดเจนนะครับ นะ ส่วนเดี๋ยวเจ้าของเขาจะเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนก็ มันเป็นเรื่องของเขานะ นะครูก็มาทำให้ท่านรับชมแต่เพียงเท่านี้นะ ก็ขอขอบคุณท่านที่ติดตามรับชมคลิปนี้จนจบ นะขอบคุณมากเลยนะครับสวัสดีครับ